เงินเงิน ใช้เงินเราต้องประหยัด พ่อหลวงสอนไว้เด่นชัดให้เราใช้จ่ายอย่างพอเพียง กินอยู่แบบไทยแบบพอเพียง ชีวิตจะมีความสุข ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมครูรุ่งศุภกรณ์โหมดมณีนะครับ กับรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ สำหรับบทเรียนที่จะเรียนวันนี้เป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ไม่เกินตัวนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนก็คืออธิบายการใช้จ่ายเงินที่ไม่เกินตัวได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของรายรับและรายจ่ายของครอบครัวนะครับ รายรับของครอบครัวก็คือเงินที่ทุกคนได้มาจากการประกอบอาชีพสุจริต ไม่ว่าจะทำงานโรงงานขายของพนักงานโรงแรมพนักงานบริษัทนะครับล้วนเป็นอาชีพสุจริตที่มีรายได้ของครอบครัว ส่วนรายจ่ายก็คือเงินที่นำไปซื้อสิ่งต่างๆในการดำรงชีวิต เช่นอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคนะครับ และใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าเดินทางต่างๆ การใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันนะครับ ในชีวิตประจำวันทุกคนเนี่ยมีปัจจัย หลักนะครับ4อย่างนะครับ ที่เราต้องกินต้องใช้ทั้ง4อย่างที่ต้องใช้ 1 คืออาหารนะครับ นักเรียนรับประทานอาหารก็ต้องรับประทานอาหารนะครับ ให้ครบ5หมู่นะครับ ที่เราเรียนในวิชาสุขศึกษานะครับ ที่มีประโยชน์ 2 ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่อาศัยก็ต้องสะอาดเหมือนกัน ร่มรื่นนะครับ บางคนอาจจะเช่าอยู่ บางคนเป็นบ้านไม้ บางคนเป็นบ้านตึกเนาะ เสื้อผ้าก็ต้องเป็นเสื้อผ้าที่สะอาดเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ ในการใช้เสื้อผ้านี่ก็รู้จักใช้ด้วยนะครับว่า ฤดูกาลหน้าหนาวควรใส่เสื้อแบบไหนใช่ไหม ฤดูกาลหน้าร้อนควรใส่เสื้อแบบไหนไม่ใช่หน้าร้อน แล้วใส่เสื้อหนาๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ต้องรู้จักการใช้นะครับเสื้อผ้า ต่อไปคืออย่างที่4คือยารักษาโรคนะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะครับ ยารักษาโรคเมื่อเราไม่สบายนะครับ เหมือนตอนนี้เราจะป้องกันไวรัสโควิด เราก็ต้องป้องกันโดยการฉีดวัคซีนนะครับ เป็นการป้องกันไวรัสโควิด ทีนี้การใช้จ่ายเงินเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภท คือใช้จ่ายเงินที่ไม่เกินตัว และการใช้จ่ายเงินที่เกินตัวนะครับ 1. การใช้จ่ายเงินที่ไม่เกินตัว ก็คือ ใช้จ่ายเงินไม่ให้เกินฝ่ารายได้นะครับหมายความว่าเรามีรายได้เท่านี้บางคนอาจจะทำเป็นสมุดบันทึกบางคนจะเขียนรายละเอียดเลยว่าใช้เท่าไหร่เนี่ยใช้วันละเท่านี้เท่านี้เดือนหนึ่ง จะได้เท่าไหร่ตามที่เราได้เงินมานะครับไม่เกินจากรายได้ที่เรารับมาและก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนด้วย เดือดร้อนยังไงเดือดร้อนก็ต้องไป กู้ยืมนะครับไปยืมขอยืมเข้ามาบางที่ก็ มี เก็บดอกเบี้ยด้วยนะครับแพงๆยืม100ต้องจ่ายคืน120อย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมอันนี้ การใช้จ่ายเงินที่เกินตัวนักเรียนเห็นไหมเด็กผู้หญิงข้างบนบอกว่าเงินไม่พอใช้เลยนะครับการใช้จ่ายเงินเกินตัวคือใช้จ่ายเงินเกินฝ่ารายรับนะครับที่ได้มาใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อาจทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนได้เพราะว่าต้องไป กู้ยืมเงินเข้ามานะครับและก็ไม่สบายใจด้วยว้าวุ่นเฮ้ยจะมีตังไปจ่ายเขาเมื่อไหร่หรือเขาจะมาทวงเราเมื่อไหร่นะครับก็คิดไปหมดเครียดมากถึงบางคนไปยืมเงินมาเงินไม่พอใช้ถึงขนาดฆ่าตัวตายก็มีนะครับออกข่าว ประโยชน์ของการใช้จ่ายเงิน ไม่เกินตัว นะครับถ้านักเรียนรู้จักการใช้จ่ายเงินไม่เกินตัวนักเรียนจะมีเงินเหลือเก็บ บางคนมาโรงเรียนได้มาวันละ20 บาทแต่กินขนมวันละ10 บาท กลับบ้านไปก็เหลือหยอดกระปุกอีก10 บาทนะครับเรียกว่าเป็นการใช้จ่ายเงินไม่เกินตัว แต่บางคนโทษของการใช้จ่ายเงินเกินตัว นะครับบางคนได้มา10 บาท แต่ว่าอยากจะกินขนมเห็นเพื่อนกินขนม20 บาทไม่มีเงินก็ไปขอยืมใครมายืมเพื่อนมานะครับนี่เขาเรียกว่าใช้จ่ายเงินเกินตัวนะครับก็จะมีหนี้สินถ้ามีการกู้ยืมเงินมานะครับโตขึ้นอันนี้เป็นหนี้เป็นสินนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าการใช้จ่ายเงินไม่เกินตัวเนี่ยผลต่อตัวเองเป็นไงผลต่อครอบครัวเป็นไง นะครับการใช้จ่ายเงินไม่เกินตัวผลต่อตัวเองก็ มีเงินพอใช้มีเหลือเก็บเหลือออมยามที่เราจำเป็นยามที่เราต้องเอาเงินมาใช้นะครับก็มี เวลาเจ็บป่วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ ผลต่อครอบครัวก็ไม่เพิ่มภาระให้พ่อแม่แต่การใช้จ่ายเงินเกินตัวนะครับ ผลต่อตัวเองเงินก็ไม่พอใช้ ผลต่อครอบครัวก็มีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรประหยัดนะครับ ใช้เงินอย่างประหยัดเหมือนเพลงที่ครูร้องไปนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาในบทเรียนนี้นะครับ ชื่อเพลงว่าประหยัดนะครับ เป็นเพลงที่ผมแต่งเองขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ได้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ในเวลาที่จำเป็นนะครับ ต้องใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมกับรายได้นะครับ โดยเลือกความรอบคอบก่อนการตัดสินใจซื้อของ ต้องดูว่า ของชิ้นนี้แพงเนี่ยมันเหมาะไหมกับราคานี้ หรือบางทีมันถูกเกินไปคุณภาพมันจะดีไหม เราก็ต้องรู้จักใช้ของรู้จักใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ ให้ได้ของที่มีคุณภาพ ทีนี้ก็ เป็นเรื่องของใบงานนะครับ ใบงานนี้อยู่ชุดที่4นะครับ ของวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมนะครับ ชุดที่4อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ไม่เกินตัว ในนี้มี นะครับ10ข้อ 10 ข้อความนะครับ ให้นักเรียนเลือกไปตอบนะครับนำคำต่อไปนี้ลงไปตอบนะครับ ในช่องว่างว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น มีสมุดดินสอ หนังสือการ์ตูน ข้าวของเล่น หมากฝรั่งแผ่นเกมรองเท้าพิซซ่าเสื้อผ้า อันไหนนักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นอันไหนคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นถ้าเราไม่มีเงินไปซื้อเราก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นแต่สิ่งที่จำเป็นที่เราต้องใช้นะครับ ก็เป็นใบงานไม่ยากนะครับก็ฝากไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เช่นเคยนะครับขอฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับล้างมือนะครับรับประทานอาหารที่สุกสะอาดฉีดเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ แล้วก็ อยู่เว้นระยะห่างดูแลสุขภาพตัวเองนะครับให้ห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ